หลังจากที่ไม่ได้มาเยี่ยมนาน
เออหลังจากหาย2 อาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ หลังจากไม่ได้มาเยี่ยมสัก2 อาทิตย์ได้เพราะว่าแรกๆมาก็3
เออ
วันติดเลยเพราะว่า
อืม
น่าเป็นห่วงมากนะวันแรกๆแล้วก็พอหลังจากนั้นก็ฟังข่าวตลอดก็มีดีขึ้นบ้างทรงบ้าง
ค่ะ อืม อืม
อะไรบ้างก็เป็นห่วงอะนะคะก็เลยวันนี้ว่างก็เลยมา
อืม
ก็มาได้คุยกับน้องโบเขาว่าก็น้องโบเขาบอกว่า พี่ปอดีขึ้น
อืม
ดีขึ้น
แล้วเข้าได้เข้าไปเยี่ยมข้างในห้องไหม
ไม่กลัวเชื้อโรคก็ติดเขา
อืม
อืม
ไม่ได้เข้าค่ะ
แล้วได้มองเห็นผ่านกระจก
ไม่ได้มองเลยค่ะ
ได้เลยอ๋อ
ดีขึ้นยังไงบ้างครับโบ
นั่งคุย
เออที่เท่าที่โบบอกว่าดีขึ้นประมาณไหน
อธิบายยังไงบ้าง
เขาก็มีเหมือนกับกระซิบเป็นเสียงแหบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
มันคือเสียงไปปอปอเอง
เสียงปอเป็นแหบแหบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอืม
มีการกระพริบตาหรือกรอกตาอะไรอย่างนี้พี่โบได้บอกไหมคะ
ไม่ได้บอกค่ะก็ถามว่ามีกระซิบข้างหูอะไรเงี้ยเสียงเบาๆอะไรเงี้ย
อืม
อื
อืม
เท่านั้นเองก็
ม
อืม
อืม
ไม่ได้ถามเขาว่ากระซิบอะไรนะคะ
<laughs> เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมครับผม
คิดว่าดีขึ้นนะเพราะเห็นหน้าตา ดีหน้าตาภรรยาดูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูจากสิ่งแวดล้อม
อืม อื
ค่ะ
ม
คุณอาได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
ได้คุยค่ะได้คุย
ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ก็
คะ
แม่ก็บอกว่าดีขึ้น
อืม
ก็นั่นเองค่ะดีขึ้นแล้วเราก็
อืม
อืม
สบายใจน้องๆดีขึ้น
อื
ค่ะ
อืมเรียกว่าชื่นใจขึ้นมา
ม
แล้วเราดีใจเลยปาฏิหาริย์มีจริงเนาะพี่ว่าเนาะ
ทันทีเลย
อืม
ทุกๆคนก็ต้องขอบคุณแฟนๆ
อืม
ละครประชาชนอะไรเงี้ยที่ส่งใจมาเยี่ยมปอสวดมนต์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ดีขึ้น
อืม
อืมได้เจอกับน้องตัวเล็กยังคะน้องได้เจอกับน้อง
ค่ะ อะไรนะคะ ถ่ายรูปมาแล้ว ถ่ายครอบครัวแล้ว
อืม
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
คึกคักเลยคนนั้น
งองแงวันนี้เพราะว่าแม่เขาบอกว่า
อืม
เนี่ยค่ะ
ปลุกก็แต่เช้าไป
อื ม
งองแง
อืม
อืม
สนใจอยากไปร่วมงานไหมครับ
น้องอะเหรอ
น้องมารีอะครับ
เดี๋ยวรอถามพ่อก่อน ให้พ่อก็ตัดสินใจบ้าง ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ